ครับผม ครับผมดลธนดลนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผมขอบคุณพี่น้องนะครับด้านหน้าเวทีสุขุสุขคนนะครับ ผมขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับ ผม ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามารับชมนะครับหมอลำเสียงวิหคนะครับนกพงศกรในค่ำคืนนี้ครับพี่น้องจังไรก็ขอฝากลูกฝากหลานนะครับ ผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องนะครับ ผมชาวศรีสะเกษสุขุสุขคนในเด้อครับ
สดสดให้หลานแม่บาทได้พี่น้อง
นะจ๊ะ
จ้า
ลูกโป่งหมูสีปิว
ให้ถ้าถุงเงินปิวเนี่ยพ่อม่วงทอกับลูกโป่งปิวเดียวเลยคือ ไม่แม่ไหน ขอโทษขอให้พี่น้องนะครับเด้อที่หนูว่าให้หลานจับโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าหลานมือนี่น้อยนะครับพอเมื่อดูนี่พอเกี่ยวกับผู้ดินนี่ครับ
ขาหอย ขาหอย
มือทอ มือทอขาหอยนี่ครับไม่ค่อยจับโทรศัพท์ถ้าจะลดมือของพี่น้องมันสิมันสิเสียหายนะครับให้ขึ้นมาเลยครับเด้อถ่ายรูปหลานขึ้นมาเลยครับ นะขอบคุณหลายๆขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีที่มอบให้ทั้งน้องอาอายและก็น้องดลธนาดลเสียงวิหคครับ นะฝากพี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับสำหรับสองศิลปินดาวดวงใหม่นะครับอาอายสกุณาพรนะครับลูกพ่อนกและก็น้องดลธนาดลนะครับ ฝากพี่น้องไว้เลยครับเด้อเอานะครับถึงเวลาแล้วที่นำพาพี่น้องเข้าสู่ช่วงคอนเสิร์ตกับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
ครับน้องแฟนๆครับผ่านไปในช่วงแรกนะครับศิลปินนะครับบางกลุ่มนะครับออกไปทักทายพี่น้องในคำนี้ก่อนที่จะเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดด้านหน้าเวที กับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรฤดูกาลปีที่สี่ครับแฟนครับรีบเร่งเลยไวครับแฟนที่ที่อยู่ภายรอบนอกครับซื้อบัตรจองตั๋วเข้าสู่บริเวณงานครับมือเด็กข้อมูลข้อซืนขับคลังจุดหอดสัตว์แจงจังปังสว่างท่าตาน้ำกันครับในงานประจำปีของพี่ของน้องในค่ำคืนนี้พี่น้องกันทรารมย์พี่น้องศรีสะเกษอาจเป็นที่รักยิ่งของศิลปินหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรมือนี้ครับเป็นโอกาสดีครับได้มาฝากความผลงานนะครับฝากความบันเทิงฝากความบันเทิงให้กับพี่น้องในฤดูกาลที่สี่ในค่ำคืนนี้ครับแฟนครับขออนุญาตนะครับเคลียร์พื้นที่เสนอผลงานเพลงครับเคลียร์พื้นที่เคลียร์ความพร้อมอีกสักหนึ่งผลงานเพลงส่งท้ายครับจบจากหนึ่งผลงานเพลงนี้เข้าสู่ผลงานการแสดงอย่างเต็มรูปแบบครับน้องแฟนครับจบจากอีกหนึ่งผลงานเพลงครับ